ทุกคนเรามาลงให้แล้วนะ ตอนที่8ถึง10นะ อีก3ตอนเราจะลงในวันพฤหัสหรือศุกร์นะคะ ยังไม่ได้ทำเลย ก็อยากให้ติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เราน่ะไม่ได้พลาดนานนะ ก็เลยทำให้เสียงของตัวละครอาจจะไม่เหมือนเดิม หรือว่าอาจจะตะกุตะกะ พูดไม่รู้เรื่องหรืออ่านผิดนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ ขอโทษ
ตอนที่ 8 จะมีตัวละครนำชายที่ยังเด็กชื่อว่าทุนด้า แม่ของเขาหนีไปเพราะเอาชนะความยากจนไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้น พ่อผู้ใจดีและพี่สาวที่ป่วยของทุนด้า ต่างพึ่งพาอาศัยกันและกัน ครอบครัวของเขากลายเป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียวที่เขามี หลังจากการเรียนรู้ทักษะการล่าสัตว์ตอนอายุ6 ขวบ ทักษะของเขาก็ดีขึ้นอย่างมาก และนั่นมันทำให้มากพอที่จะไม่ทำให้ทุกคนหิวตาย เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องยารักษาของพี่ต่อไปแล้ว ตอนที่ผมกลายเป็นนักล่าที่เก่งขึ้น ผมจะสามารถจ่ายค่ารักษาให้พี่ได้ และนั่นคือความฝันของทุนด้า เขาเชื่อเสมอว่าความปรารถนานั้นจะกลายเป็นจริงในสักวันหนึ่ง แต่แล้ววันนั้น วันนี้ผมจับกวางตัวใหญ่ได้ด้วยละ อาหารค่ำวันนี้เป็น คืนนั้นความฝันของทุนด้าก็ได้พังทลายลงในทันที พ่อ แล้วพี่ล่ะ อยู่ไหน เธอถูกลักพาตัวงั้นเหรอ ขอโทษนะครับพ่อ ผมขอโทษจริงๆ แต่ผมจะรีบกลับมา ผมต้องออกไปตามหาพี่ก่อน ฉันเห็นร่องรอยของพวกมันหลายจุด นี่ก็ผ่านไป3 วันแล้ว ฉันเดินมาไกลมากพอแล้ว เพราะงั้นรังของพวกมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ ตรงนั้นสินะ พี่
นั่นเป็นเรื่องราวเบื้องหลังของทุนด้า ตัวละครนำของบทนี้ ก่อนที่เขาจะปรากฏตัวออกมา สงสัยจังแฮะว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไง นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันอยากขี่ม้าเองมากกว่านะ แล้วนายก็จะไปขี่ม้าสินะ นี่ทำไมเธอถึงเรียกฉันว่านายล่ะ ฉันน่ะอายุมากกว่าเธอนะ วิโอลาอายุ7 ขวบ ส่วนฉันอายุ8 ขวบ เธอควรเรียกฉันว่าพี่ชายสิ สายตาคาดหวัง แต่นายก็ยังเด็กอยู่ดีไม่ใช่หรือไง แล้วฉันก็พนันได้เลยว่าฉันจะฆ่าพวกมันได้มากกว่าเธออย่างแน่นอน ฮิฮิฮิ ถ้าเกลียดรถม้าขนาดนั้น พี่ก็ต้องรอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ขี่ม้าไปเองก็สิ้นเรื่อง ไม่เอาอ่ะ ฉันเองไม่อยากขี่ม้า กลัวเหนื่อยนะ เฮ้ย ถ้าพูดไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ บางครั้งสติไม่อยู่กับตัวก็อ่านผิด แล้วจะเอายังไงกันแน่ยะ ถ้าฉันเหนื่อยฉันก็แสดงให้เธอเห็นไม่ได้นะสิ ว่าฉันเจ๋งแค่ไหน แบบนี้ก็ดีนะ ฉันจะได้ใช้ประโยชน์จากความคิดเด็กๆของเขา มันเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของวิโอลาหรือเปล่านะ แต่การฝึกนี้มันอันตรายเกินไปสำหรับฉันจริงๆ ก็จริงที่พี่บอก ให้เราเล่นด้วยกัน แต่ถ้าฉันจะให้พี่เล่นก่อนก็แล้วกัน จริงเหรอ เดิมทีนี่ก็เป็นเวลาเล่นของพี่ไม่ใช่หรือไง เพราะพี่เองก็จะได้ทำอะไรตามใจที่พี่อยากทำด้วย แต่ทำที่เท่าทำได้นะ แต่ทำเท่าที่ทำได้ อย่าหักโหมมากเกินไปล่ะ เอ๋ ถ้าพี่มีปัญหาอะไรล่ะก็ได้ไว้เดี๋ยวฉันจะไปช่วยพี่เองนะ ฮ่าฮ่า ฝันไปเถอะ เธอแค่อยู่เฉยๆก็พอ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ง่ายขนาดนี้เลย เรามาถึงแล้วครับ รังของพวกมันอยู่ตรงนั้นครับ ทางรถม้าแคบไปหน่อย ก็เลยไปต่อไม่ได้ รบกวนเดินเท้าไปที่นั่นด้วยตัวเองนะครับ ก็ได้ งั้นน้องสาว แค่ยืนอยู่เฉยๆก็พอนะ ไม่มียามเฝ้ายามเลยแฮะ เรื่องพวกนี้มันเฟ้อฟ้ากันเกินไปจริงๆนะเนี่ย รังของพวกมันค่อนข้างเก่าก็จริง แต่มันถึงไม่มียามเฝ้าดูเลยล่ะ ฉันได้กลิ่นเลือดด้วยล่ะ ศพนี่นะ มีศพฝังอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็มีร่องรอยขุดขึ้นมาด้วยนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไอ้พวกชั่วช้านี่ ทำไมพวกมันถึงทำกับเธอที่เป็นเด็กอายุ10 ขวบได้กันนะ ต่อให้โลกนี้จะเป็นโลกนิยายก็เถอะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้จริงๆ ไอ้พวกสารเลวพวกนี้ฆ่าพ่อและน้องสาวของทุนด้าด้วยสินะ ออกมานะ โอ้ มันเปิดอยู่ด้วยงั้นเหรอ เห็นไหมว่ามีร่องรอยที่เพิ่งจะถูกดันไปด้านหน้านะ มันสำคัญด้วยเหรอ รังของพวกโจรมันมักจะมีประตูที่ต้องผลักออกไปข้างนอกเท่านั้น เพราะเวลาแบบนั้นพวกมันจะได้วิ่งออกมาข้างนอก มันจะมีเวลาวิ่งออกไปข้างนอกได้เร็วขึ้นยังไงล่ะ เราเพิ่งเห็นร่องรอยการขุดหลุมฝังศพใช่ไหม นั่นหมายความว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาก่อนที่เราจะมาถึง และนั่นก็คือทุนด้าที่กำลังตามหาพี่สาวของเขา แต่ศพนั้นเป็นเด็กเกินไปจะเป็นพี่สาวของเขา จริงเหรอ นั่นมันสมเหตุสมผลแล้วไม่ใช่หรือไง ที่ว่าที่นี่มันไม่มีการเฝ้าระวังอยู่เลยจริงไหม หมายความว่ามีคนลอบโจมตียามโดยใช้ธนูแล้วแอบเข้ามาทางประตู ที่พี่ได้กลิ่นเลือดนั่นหมายความว่านี่มีการต่อสู้เกิดขึ้นยังไงล่ะ ไม่จริงนะฉันพลาดโอกาสที่จะได้สู้งั้นเหรอ นายเป็นคนอธิบายเรื่องนี้ให้เธอฟังงั้นเหรอ ไม่ครับ ผมไม่เคยทำแบบนั้น ความเข้าใจของเธอมันยากเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจได้ คุณต้องยอมรับจุดนั้น ต่อให้คุณจะไม่อยากเข้าใจก็ตาม ฟังดูง่ายดีนะ แต่ก่อนอื่นฉันจะต้องช่วยนายน้อยวินเซนต์ก่อน ไม่ตามไปเหรอครับคุณหนู ไม่ละ ทำไมเหรอครับ ฉันสังเกตเห็นระหว่างทางมีรอยเท้าเล็กๆ ที่นี่ ดูจากรอยเท้าแล้ว น่าจะเป็นเด็กอายุราวๆ12 ปี ดูเหมือนว่าเขาจะมีทักษะการติดตามร่องรอยและการไล่ล่าเหยื่อ น่าจะเป็นรอยเท้าของทุนด้า ที่เขาเข้ามาที่นี่คนเดียวและเสี่ยงชีวิตต่อสู้หมายความว่าเขาต้องมีความแค้นหรืออะไรสักอย่างแน่นอน แล้วทำไมคุณหนูถึงเจอเขาล่ะครับ เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ เพราะมันน่าสนุกดีไงล่ะ และอีกอย่างหนึ่งเขายังมีชีวิตอยู่ ไม่เห็นหรือไงว่าที่นี่มันเงียบผิดปกติแค่ไหน ฉันเลยสงสัยว่าเขาอาจจะแก้แค้นสำเร็จก็ได้ เธอมองทะลุปกโป่งทุกอย่างได้อย่างแม่นยำเลยแฮะ และอธิบายออกมาได้อย่างถี่ถ้วนอีกด้วย นี่เป็นการ โชว์ออฟของคุณหนูสินะครับ เก่งมากเลยครับคุณหนู กับผมคนนี้จะช่วยให้คุณหนูเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปได้แน่นอน เพราะที่นี่คือหลังโจรสินะ ถึงได้รู้สึกหนาวแบบนี้ ลองดูข้างในกันเถอะ ฉันพูดถูก เขา เดี๋ยวนะ นั่นมัน ทำไม อาริน ทำไมถึงเป็นเขาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เดี๋ยวนะ นี่มัน ทำไม อาริน ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เหมือนกันมาก ไม่มีทาง อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้นะ ไม่งั้นฉันจะแทงเธอแน่ ถ้างั้นบางทีหรือเขาอาจจะมีเจ้านั่นเหมือนกันก็ได้ คิดจะทำอะไรนะ มีจริงด้วย ทำไมถึงเหมือนกันได้ขนาดนี้ล่ะ พี่มีไฝจุดสามเหลี่ยมอยู่บนน่องด้วยเหรอ เท่ดีจังเนอะ ทีนี้ก็มองแค่ขาก็รู้แล้วว่าเป็นพี่ งั้นเหรอ คังฮันจุน พี่ชายฮันจุน พี่เขาแก่กว่าฉัน5 ปี เขาเหมือนเสาหลักและเขาแข็งแกร่งคอยค้ำจุนฉัน ตอนที่ฉันถูกทอดทิ้งไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ตอนที่ฉันฉลองวันเกิดอายุครบ19 นี่อาริน เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักนะ นี่เธอเป็นแฟนของพี่เอง มันรู้สึกเหมือนว่าหัวใจของฉันจะแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆ หนูรักพี่นะ วันเวลาผ่านไปและฉันก็โตเป็นผู้ใหญ่ ฉันพยายามสารภาพความรู้สึกของฉันก่อนจะสายเกินไป ทำไมเขาถึงยังไม่มานะ สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถบอกความรู้สึกภายในใจของฉันได้ และฝังพี่เขาไว้ในใจตลอดกาล แล้วทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ นี่เธอเป็นลูกสาวของหัวหน้างั้นเหรอ ทำไมจู่ๆฉันถึงวินหัวล่ะ ตอบฉันมาสิว่าเธอใช่ลูกสาวของหัวหน้าหรือเปล่า ดวงตานั่นเหมือนกันว่ามันกำลังเข้าใกล้มาเลย พาฉันไปพบหัวหน้าของพวกแกซะ ไม่งั้นฉันจะฆ่าเธอ ตอนนี้เลย คุณหนูจะทำพลาดแบบนั้นได้ยังไง นี่แกกำลังเอามีดมาจ่อฉันงั้นเหรอ ว่าแล้วเชียว คุณหนูไม่มีทางพลาดอะไรแบบนี้ง่ายๆแน่ ดูเหมือนว่าเธอจะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วสินะ อึก ไอ้ลูกหมาชั้นต่ำนี่ หืม จะเป็นไงนะ ถ้าฉันแทงเจ้านี่ลงไปนะ เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉันเนี่ย มันขยับไปเอง หรือว่าเป็นเพราะสัญชาตญาณที่ทำให้วีโอลาได้สติกลับมางั้นเหรอ ทุนด้า เร็วเข้า รีบจับฉัน รีบหยุดฉันไว้ อะไร หรือว่าเขาคิดจะยอมแพ้แล้วงั้นเหรอ เหมือนกับฉันในตอนนั้น
นายคิดว่าอยากจะตายเพราะสูญเสียทุกอย่างน่ะเหรอ อย่ามาคิดแบบนั้นด้วยใบหน้าของพี่ฮันจุนนะ เพราะพี่เขาคอยอยู่ข้างๆฉันให้กำลังใจฉันมาเสมอ ครั้งนี้ฉันจะเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างพี่เอง อ่ะ ขยับได้แล้ว ร่างกายได้แล้ว ฝีมือยอดเยี่ยมมากครับ คุณหนู จงใจเปิดช่องโหว่เป็นแผนที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ ฉันทำได้ดีกว่านี้อีก จริงไหม ไม่ใช่ฉันหรอก แต่เป็นวิโอลาตัวจริงต่างหาก นี่มันผลข้างเคียงจากการเข้าสิงร่างหรือเปล่านะ แต่มันก็ดีแล้วล่ะ ที่ฉันสามารถขยับร่างกายได้ก่อนที่จะแทงทุนด้าจริงๆ ฉันถูกใจเจ้านี่ จากนี้ไปเขาเป็นของเล่นของฉัน ให้ผมทำยังไงกับของเล่นชิ้นนี้ดีครับคุณหนู แขวนโชว์ไว้สวยๆก็ดีนะ เข้าใจแล้วครับ ดีมาก นายไปได้แล้ว คุณหนูคิดจะทำอะไรกับเขาเหรอครับ ก็หมาตัวนี้คิดจะกัดฉัน ฉันต้องฝึกมันให้เชื่องตามระเบียบวินัยไม่ใช่เหรอ ตอนที่10ตามกฎระเบียบวินัยหมายความอย่างนั้นเองสินะครับ ถึงแม้ว่ากฎระเบียบของปราสาทฤดูหนาวจะมีผลบังคับใช้อยู่ แต่ผมจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะ ทำไงต่อดีล่ะทีนี้ ฉันพาเขามาที่นี่เพื่อช่วยชีวิตเขาก็จริง แต่จะให้ฉันเฆี่ยนตีสั่งสอนเขาให้เชื่องแบบนั้นได้ยังไงเล่า ถ้าพูดให้ถูกถึงการลงโทษตามระเบียบวินัยของตระกูลเวลาโต้ แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ให้เฆี่ยนตีตัวละครนำชายเนี่ยนะ แถมยังหน้าเหมือนพี่ฮันจุนอีก อึก ฮึม เอ๊ะ ขอไม่พากย์เสียงแบบนี้แล้วกันนะคะ คือมันจะ รู้สึกแปลกๆ ใช่ งั้นจะพากย์แค่ในวงเล็บนะคะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหน ฉันจะฆ่าแกซะ ปล่อยฉันนะ เขาไม่ใช่พี่ฮันจุน ก็แค่เปลือกนอกที่ดูเหมือนเท่านั้น ใจเย็นและฟังก่อนนะ นายเข้าไปที่รังของพวกโจรเลยนะ ประมาทเลินเล่อเกินไปแล้ว แถมยังฆ่าพวกมันได้แค่2ตัวเอง นายได้รับบาดเจ็บก็เลยเข้าไปซ่อนตัว แล้วก็กลัวจนตัวสั่นแบบนั้น แล้วนายก็ยังยืนยันไม่ได้ด้วยสินะว่าพี่สาวของนายตายหรือยัง อะไรนะ เธอรู้เรื่องพี่สาวฉันได้ยังไง ฉันรู้ว่าตอนนั้นนายเลือกที่จะยอมแพ้กับทุกอย่าง เหมือนกับพวกขี้ขลาดตาขาวเขาทำกัน เป็นลูกสาวขุนนางชั้นสูงจะไปเข้าใจอะไรได้ยังไง แต่นายรู้อะไรไหมว่าฉันเคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ฉันเคยเป็นเด็กกำพร้ามาก่อน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะถูกรับมาเลี้ยงเป็นลูกสาวบุญธรรมและกลายเป็นวิโอลาเวลาโตก็เถอะ และนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันรู้สึกเห็นใจนายขึ้นมา เพราะการสูญเสียครอบครัวทั้งหมดในคราวเดียว ฉันเข้าใจเลยว่านาย ฉันเข้าใจนายดีกว่าใครๆเลยล่ะ เพราะฉันจะอยู่เคียงข้างนายเอง อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมฉันถึงร้องไห้ออกมานะ สงบสติอารมณ์ได้แล้ว ก็คิดวิเคราะห์สถานการณ์ของนายให้ดีๆ ฉันล้างแค้นให้นาย แถมยังช่วยชีวิตนายอีกด้วย นายโตมาในป่าก็จริง แต่ฉันคิดว่านายคงควรทำความเข้าใจในตัว นายคงรู้วิธีที่ควรทำตัวยังไงจริงไหม ดีมาก ดูเหมือนว่านายจะพร้อมที่จะฟังฉันแล้วสินะ อย่างนี้เอง ตอนนี้นายเข้าใจสถานการณ์ที่นี่แล้วสินะ แล้วทำไมเธอถึงอยากจะช่วยฉันล่ะ ก็บอกไปแล้วไงว่าฉันถูกครอบครัวนี้รับเลี้ยงไว้ ฉันไม่มีครอบครัวจริงๆ หรือใครก็ตามที่จะอยู่เคียงข้างฉัน ดังนั้นแล้วฉันถึงต้องการคนของฉัน ยังไงล่ะ แล้วคนคนนั้นที่ฉันเลือกก็คือนาย แล้วทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เพราะฉันชอบแววตาของนาย จากนี้ไปฉันจะอยู่เคียงข้างนายเอง ฉันหวังว่านายจะเติบโตขึ้นมาอย่างสง่างาม และกลายเป็นคนที่สามารถเรียกได้ว่าคนของฉันได้อย่างภาคภูมิใจ ที่จริงแล้วเรื่องของฉันที่บอกว่าชอบแววตาของเขานั่นเป็นเรื่องโกหก แววตาที่เย็นชาของเขามันต่างจากพี่ฮันจุนอย่างสิ้นเชิงนะคะ อาจจะเหน่อๆหน่อยขอโทษ แต่ก็หวังว่าเขาจะไม่สงสัยฉันเพราะเหตุผลฟังดูแปลกๆหรอกนะ เขาคงไม่หรอกมั้ง เพราะเขาเองก็เป็นคนฉลาดแล้วก็มีเหตุผลด้วย ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดก็เถอะ แต่นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของฉันแล้ว งั้นหมายความว่าฐานะของฉันในตอนนี้คือหมาของเธอสินะ ใช่แล้ว นายเป็นหมาของฉันหรือของเล่นของฉันนั่นแหละ นั่นคือเหตุผลเดียวที่จะทำให้ทุนด้าอยู่เคียงข้างในตระกูลเวล อยู่ข้างฉันในฐานะ ขอโทษนะคะ ฉันได้ในตระกูลเวลาโต้นี้ การปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นหมาของฉัน หรือของเล่นของฉันเป็นทางเลือกเดียวที่ฉันสามารถหลีกเลี่ยงการสอดแนมหรือ โดยรวม รบกวนโดยได้ แต่ถึงอย่างนั้น การที่นายโจมตีฉัน ฉันจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปไม่ได้ หมาที่กัดเจ้านายนะ มันเป็นเรื่องที่ยกโทษให้ไม่ได้หรอกนะ นั่นคือวิถีของเวลาโต ดังนั้นนายต้องโดนสั่งสอนตามกฎระเบียบวินัย แปลกจัง เธออยู่เรียน อย่าตะโกนออกมา ผิดอีกแล้ว ผิดไปแล้ว ขอโทษนะคะ แปลกจัง เธอดูเย็นชาก็จริง แต่สายตาของเธอช่างอบอุ่น คนที่คุ้นเคย บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าฉันไม่คิดว่าคำพูดเหล่านั้นมาจากใจจริงของเธอก็ได้ วิถีของเวลาโต้ ฟังดูน่าเศร้าจังนะ หมายความว่าไงนะ เปล่า ว่าแต่เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า ไม่เคยนะ ยังไงก็เถอะ พอพูด ถึงพอทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยแล้วไว้ค่อยกลับมาที่กระท่อมของนายละกัน กระท่อมของฉันเหรอ นายบอกว่าพ่อของนายยังอยู่ที่นั่นใช่ไหม อย่างน้อยก็ควรให้เขาได้พักผ่อนอย่างสงบก็ดี ในนิยายทุนด้ารู้สึกเสียใจมากที่เขาไม่สามารถฝังศพของ พ่อเขาได้อย่างเหมาะสม ฉันจะไปกับนายเอง ขอบใจนะ ถึงอย่างนั้น ฉันพร้อมแล้วล่ะ งั้นก็ดี นั่งลงไปซะ มันเจ็บมากเลยนะ ฉันเตรียมใจไว้แล้ว เพราะงั้นลงโทษนายได้เลย เท่าที่เธอต้องการเลย ถ้างั้นแล้วก็ ฉันจะ ทำให้นายส่งเสียงกรีดร้องอันไพเราะออกมาเอง